มาสบายดีพี่น้องผิงไฟย่างเก้า มื้อนี้บดแม่นปิ้งก็เล่นพี่น้องปิ้งซีน ปิ้งซีนพี่น้อง อยากมา เห็นบ่ปิ้งซีน ปิ้งซีนเห็ดพี่น้องมื้อนี้ได้เห็น กำลังปิ้ง กับนกตัวนึงพี่น้อง แก้มเหล้าขาว เห็นบ่ ผมกำลังปิ้งพี่น้อง กินแล้วก็เข้าไปฟังคลิปเพจแอปพี่น้องฟังคลิปพี่กุมภาปล่อยไฟ เนาะ อาบน้ำหากันแล้วมาแต่ผมกำลังปิ้งเลยเนาะ อืม สี มา ปิ้ง กิน น้องกิน เห็นบ่พี่น้องปิ้งซีนปิ้งซีน ขายใช่ไหมขายใช่ไหม ขาย อืม กับเหล้าขาว นกถึกตังพี่น้อง แกกับเหล้าขาวกับเหล้าขาว อันนี้ปิ้งซีน ปิ้งซีนพี่น้อง นะกินแล้วก็ไปเบิ้งคลิปนั่งฟังคลิปพี่น้อง มีหยังหนาว คลิปหาเงิน ผู้ใดสนใจก็ทักเข้ามาพี่น้องหน้าเฟซหน้าไลน์รูดไปเลย แอปดอกนิดโอเป๊ะๆเนาะ เข้าเบิกพี่น้องเด้อการหาเงินหาคำลงไม่ลงทุนหลาย สบายดีพี่น้องสบายดี
ที่มันเน่า